พากย์ด้วย พากย์มั่วๆโดยแม็กกี้ครับ ฮ่าย อึบนี่มันต้องทำอย่างนี้ฮะ ตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงมั่ง ดีมาก ขอไปเจอหน่อยสิ โอ้ยฉันเกลียดนายมากเลย ฉันไม่ได้เป็นทาสรับใช้นายนะ นายก็ไปหยิบเองดิหยิบแล้ว แล้ว ได้ ก็ได้ เอาไป ก็ลบอย่างก็ได้อย่างดิจิทัล ฉันชอบเขาจังเลย ในที่สุดก็เสร็จ หวังว่าคงจะใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยว ได้ นายทำครั้งนี้เป็นกี่ครั้งแล้วเนี่ย100 ครั้งไม่ก็1 ล้านครั้ง เปิดเครื่องแป๊บคงได้นะ เฮ้เฮ้เฮ้ ดูซิว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นหลับตา ตาแป๊บ ชิ ฉันกลับมาได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ อะไรเนะ มองประตูวันนั้นหรือว่าจะเป็นอาเบะ เฮ้ยอะไรนะ ว่าไงพ่อ อ้าวว่าไงลูกจำพ่อได้ไหม จำได้สิ ใครจะบอกเลยว่าจำไม่ได้ ผมนี่เสียงหล่อมากเลยนะพ่อไหนเสียงพ่อล่ะมาเดทุย นี่เสียงพ่อเองลูก เจ็บไหม ก็เป็นแค่พืชตัวน้อยๆนะ ตัวจังเลย ไม่ต้องกลัวไปหรอกเด็กน้อย ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก อีกสองคนนี้ทำอะไรกันล่ะ จะพาไปที่ไหนนะ ไปที่เก็บวิญญาณครับ ได้สิ เดี๋ยวพาไป ที่ห้าง ฮึบนี่ถึงที่แล้ว ฮึบ พวกนี้มันก็สำคัญต่อฉันนะ แต่ว่าฟอวี่นายเอาไปเถอะ ฮะ นายให้ฉันเหรอ อย่าลืมฉันงอนนายอยู่นะ ประมาณนี้ก็แค่นี้แหละ ถึงจะดีสำหรับฉันแต่ก็ดีสำหรับนายนะ ฉันจังเกลียดนาย เอาละ ฮะ มันมากันแล้ว แง่ ถึงเวลาสนุกแล้วสิ กูไม่สนุกอะเอาแกสเตอร์ไปแดกไหม ฉันอะไม่ได้อ่อนแออย่างที่นายคิดนะ เห็นนี่ไหมอะไรล่ะ พลังปณิธานยังไงล่ะ จะทำยังไงถ้ามีพลังปณิธานนะ มานี้ เอาเป็นไง เข้ามาสิพวกแก ไม่พูดฉันก็เข้า ย่าป้องกันเด็กไว้โอเคได้ ดู พืชเมล็ดพันธุ์ ป้องกันน่ะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะฟลาวี่ นี่เอาไป ไอ้ คันๆน่ะ เฮ้ย กัสเตอร์บัสเตอร์ลุย ต้านมันไว้ เอาต้านไม่ได้แล้วชิบหาย ฮึบบอสหลบได้นะอึ๊บ รอเดี๋ยวนะเจ้ามนุษย์น้อย ฮึ ฮึบทุกคน ลุม เฮ้ฮึบชุบฮึบ ตายซะ ฮึบ เฮ้ นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอานี่ไปกิน เอาพลังของนายกลับคืนไปนะ ฟา เออ ฟาวิฟาวิฮะ แกสเตอร์บัสเตอร์ป้องกันไว้ ป้องกันไม่ได้ ฮะ แกสเตอร์บัสเตอร์ลุย ฮะ ชิว ฮะ แซน ฉันไม่ไหวนะ เชียง คาร่า แกต้องตาย ในหลุม นรก สัตว์เถอะ I can see you better.
ตายแล้วสินะ ยอมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลบแล้ว แซน แก แต่มันไม่ปฏิเสธ แกรู้ไหมสีดำนี่มันหมายถึงอะไร ความเกลียดชังยังไงล่ะ เจ้าโครงกระดูก ตายซะ เถอะนะ สัตว์เฮ้ยแก ชิ อิ เฮ้ย ฟาวี่ หายใจกำลังหายไปอย่างสิ้นเชิง ตายซะฟาวี่ คาร่าหยุด โกรธแล้วนะ คาร่า นี่ฉันเอง เพื่อนแท้ของจริง ชิ มาขวางทางจนได้สินะ ก็สำหรับถ้าเสียงเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม เสียงอาจเบานะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ